หลังจากที่เมื่อวานนี้มีการนำเสนอข่าวเกี่ยวกับการละลายของน้ำแข็งบนเกาะกรีนแลนด์ ซึ่งเป็นข่าวที่สร้างความตกตะลึงให้แก่นักวิทยาศาสตร์ และผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิอากาศทั่วโลก เนื่องจากในช่วงเวลาเพียงแค่ 4 วัน น้ำแข็งที่ปกคลุมอยู่ทั่วทั้งเกาะกรีนแลนด์นั้น ละลายหายไปถึง97%ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ผิดปกติเป็นอย่างยิ่ง กับการละลายในลักษณะดังกล่าว ในวันนี้สื่อทั่วโลกยังคงให้ความสนใจกับเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด โดยมีการนำเสนอเรื่องราวของการละลายของน้ำแข็งในมหาสมุทรแอนตาร์กติก ที่ก่อให้เกิดรอยแตกขนาดใหญ่ และมีความลึกเทียบเท่ากับหุบเหวแกรนด์แคนยอนของสหรัฐ โดยนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยอาเบอร์ดีน และมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ของอังกฤษ เพิ่งสำรวจพบเมื่อไม่นานมานี้ ซึ่งสาเหตุของการละลายดังกล่าวนั้น ก็เนื่องมาจากอุณหภูมิของน้ำทะเลที่เพิ่มสูงขึ้น ที่เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้น้ำแข็งเริ่มแตกตัว และแยกออกจากกัน ก่อนที่จะค่อยๆละลายหายไปในที่สุด โดยจุดที่เกิดรอยแตกลึกที่สุดนั้น คือจุดที่มีชื่อว่า Ferrigno Rift มีความลึกกว่า 1.5 กิโลเมตร กว้างกว่า 10 กิโลเมตร และน่าจะมีความยาวต่ำที่สุดอยู่ที่ 100 กิโลเมตร ซึ่งการค้นพบในครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่นักวิทยาศาสตร์เข้าสำรวจพื้นที่ โดยใช้ระบบเรดาร์ที่สามารถเจาะทะลุผ่านน้ำแข็งได้ ทั้งนี้การละลายของแผ่นน้ำแข็งในมหาสมุทรแอนตาร์กติก เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นปกติในทุกๆปี แต่ในระยะหลังการละลายดังกล่าวรวดเร็วขึ้นกว่าที่มีการคาดการเอาไว้ โดยเฉพาะบริเวณมหาสมุทรแอนตาร์กติกฝั่งตะวันตก ที่ในแต่ละปีมีแผ่นน้ำแข็งละลายโดยเฉลี่ย 1 เมตร ขณะที่ปริมาณของระดับน้ำทะเลก็เพิ่มขึ้นกว่า10%ซึ่งการทำความเข้าใจถึงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ จะช่วยทำให้นักวิทยาศาสตร์สามารถคาดการณ์ถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ ทั้งปริมาณของน้ำแข็งที่อาจจะละลายเพิ่มเติม รวมถึงระดับน้ำทะเลที่จะเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
Sea ice acts.